ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กับ TVB Thailand ชวนมาสาดความสนุกโดยซีรีส์ดีที่จะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ให้วันหยุดของคุณผู้ชมกันอีกครั้งกับซีรีส์ดีดูฟรี เริ่มสาดความสนุกให้กันตั้งแต่ 13 เมษายนนี้เป็นต้นไป ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
เธอมองเห็นหรือเปล่า ลุงคนที่ขายลูกชิ้นปลาเป็นผีนะเนี่ย อีกสักครู่ก็ถอดหูออกมาแล้ว
เห็นแล้วนะโอ้โห
ใครหยุดละหยุดแล้วเนี่ย
เร็วๆจะหนีไปไหนหยุดจับได้แล้ว นี่ จับได้แล้วไง ลุกขึ้น อะไรกัน
ไปสู่สุคติเถอะนะ สงสารเจ้าไข่มุกเหลือเกิน ต่อไปต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
เต็มอิ่มทุกวันจัดหนักทุกคืนกับซีรีส์ดีดูฟรีที่ TVB Thailand